Being a beginner is great because you can see yourself improving quickly. One day you didn't know any English and the next day you know something. That's progress and it feels good. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิวมีอะไรดีๆมาฝากสำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกภาษาอังกฤษ หรือกลับมาเรียนภาษาอังกฤษใหม่แบบเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องเครียดนะคะ มิวจะพาไปดูเนื้อหาสำคัญที่ทุกคนควรรู้ อย่างเช่นตั้งแต่การถามตอบ How are you? ไปจนถึง tense ต่างๆ ในภาษาอังกฤษเลย ที่หลายคนอาจจะคิดว่ายากแต่จริงๆ แล้วเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หลักการข้อที่ หนึ่ง คือการถามตอบ How are you? เราคงเคยได้เรียนคำว่า how are you กันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วนะคะ การถาม how are you เป็นการถามว่าคุณเป็นยังไงมั่ง ไม่ได้ถามถึงสุขภาพนะ แค่ถามทั่วไปว่าคุณเป็นยังไง ถ้ามีคนถามเราว่า how are you? เราสามารถตอบได้ว่า I'm fine. I'm fine หรือว่า pretty good. Pretty good. I'm fine กับ pretty good แปลว่า โอเค ดี ฉันปกติดีนะ อีกคำหนึ่งคือ not bad. Not bad อันนี้หมายความว่าก็เฉยๆ งั้นๆ โอเค ความหมายเหมือนกับคำว่า just okay or so so นะคะอะลองพูดพร้อมกันนะคะ How are you? I'm fine. Pretty good. Not bad. Just okay. So so. Good job. และถ้าเราถามแบบชิวๆขึ้นมาหน่อย เราสามารถถามได้ว่า Hey, how is it going? Hey, how is it going? เป็นยังไงมั่ง เราสามารถตอบได้ว่า good, pretty good and not bad. สามคำนี้ก็แปลว่า โอเค ดี ปกติไม่มีอะไรนะคะ โอเค ลองพูดพร้อมกันนะคะ Hey, how is it going? Good. Pretty good. Not bad. แต่ถ้าเราไม่โอเค ให้ตอบไปว่า not so good, not great, not so well. สามคำนี้แปลว่าไม่ค่อยโอเค อ่ะลองพูดพร้อมกันนะคะ Not so good, not great, not so well.
เก่งมากค่ะ และคำสุดท้ายคือคำว่า What's up เป็นคำที่ใช้แทนคำว่า hello ในแบบชิวๆได้ค่ะ การจะตอบคำว่า What's up สามารถตอบได้หลายแบบนะคะ ตัวอย่างเช่น not much nothing much สองคำนี้แปลว่า เออ ไม่มีอะไรมาก แปลว่าเราว่างที่จะคุยด้วยต่อนะคะ หรืออีกคำที่เราสามารถตอบได้คือคำว่า What's up ตอบกลับคำนี้ไปได้เลย การที่เขาถามมาว่า What's up เราสามารถตอบกลับไปว่า What's up ก็ได้โดยไม่ต้องตอบอะไรอ่ะลองพูดพร้อมกันนะคะ What's up? Not much. Nothing much. Excellent. ต่อมาข้อที่ สอง นะคะ คือเราจะต้องจำ verb หลัก ห้าสิบ ตัวในภาษาอังกฤษให้ได้ verb คืออะไร verb คือคำกริยาแสดงอาการต่างๆ ในภาษาอังกฤษ ทั้งที่มองเห็นการกระทำแล้วก็มองไม่เห็นการกระทำค่ะ และการผันตามแต่ละ tense ในสถานการณ์ต่างๆ ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรื่อง tense นี้มิวจะพูดในข้อถัดไปนะคะ ตอนนี้เรามาดู verb ห้าสิบ ตัวนี้กันก่อน อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ Ask ถาม Be เป็นอยู่คือ Become กลายเป็น Bring นำมา Buy ซื้อ Call โทร Can สามารถ Choose เลือก Come มา Do ทำ Drink ดื่ม Eat กิน Feel รู้สึก Find หา Get ได้รับ Give ให้ Go ไป Have มี Hear ได้ยิน Help ช่วยเหลือ Know รู้ Learn เรียนรู้ Like ชอบ Listen ฟัง Live อยู่ Look ดู Make ทำ Need ต้องการ Pay จ่าย Play เล่น Put วาง Read อ่าน Say พูด See มองเห็น Send ส่ง Show แสดง Sleep นอน Start เริ่ม Stay อยู่ Take เอามา Talk พูด Tell บอก Think คิด Try พยายาม Use ใช้ Walk เดิน Want ต้องการ Watch ดู Work ทำงาน และ Write เขียนค่ะ เก่งมากค่ะที่ฝึกพูดตามไปพร้อมๆกันนะคะ มี verb อีกหลายตัวมากๆที่เราจะต้องเรียนรู้เมื่อระดับภาษาของเราสูงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้สำหรับ beginner level เราเริ่มที่ ห้าสิบ ตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังฟังไม่ทันหรืออยากจะทบทวนสามารถกลับไปย้อนดูได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่ สาม นะคะ Four main tenses in English ในภาษาอังกฤษจะมี tense ทั้งหมด สิบสอง tense แต่ละ tense ใช้ในแต่ละสถานการณ์แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าวันนี้มิวเอามาให้ทุกคนเรียนแค่ สี่ tenses หลักๆ ที่ควรจะต้องรู้และเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับ tense ถัดๆไปด้วยค่ะ มิวจะมีตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูและฝึกพูดไปพร้อมๆกันนะคะ tense ที่ หนึ่ง คือ present simple ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่ทุกๆวัน เช่น On weekdays I work. Say it with me. On weekdays I work. Good. แปลว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ฉันทำงาน ต่อมา present continuous ใช้กับสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้ เช่น I am working now. Great. แปลว่าฉันกำลังทำงานอยู่ตอนนี้ Tense ถัดมาคือ past simple ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ ตัวอย่างเช่น Yesterday I worked. เก่งมากค่ะ แปลว่าเมื่อวานนี้ฉันทำงาน และอันสุดท้ายคือ future simple ใช้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น Tomorrow I am going to work. Great work. แปลว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำงานค่ะ และมิวใช้คำว่า going to แทนคำว่า will เพราะว่าในภาษาพูดที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันจริงๆแล้ว คนเขาใช้คำว่า going to มากกว่า will นะคะ แต่ว่า will ก็ใช้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้เหมือนกัน ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วฝึกพูดตามกันนะคะ I learn English. Good. แปลว่าฉันเรียนภาษาอังกฤษเป็นประจำปกติ ต่อมา I am learning English.
แปลว่าฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ณตอนนี้ verb เติม ing นั่นเอง ตัวต่อมา I learned English. Great. แปลว่าฉันเรียนภาษาอังกฤษไปในอดีต verb เติม ed นะคะ และตัวสุดท้าย I'm going to learn English. Excellent. แปลว่าฉันกำลังจะเรียนภาษาอังกฤษในอนาคตนั่นเอง ใช้ going to ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถสังเกตเห็นได้คือมิวควบคำว่า I am เป็น I'm นะคะ ถ้าใครสังเกตได้ถือว่าเก่งมากๆ จะเห็นว่าโครงสร้างของแต่ละ tense นั้นแตกต่างกัน และส่วนที่เปลี่ยนไปคือ verb ค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะต้องจำ verb หลักๆในภาษาอังกฤษให้ได้พร้อมๆกับการฝึก grammar ถ้าใครอยากจะฝึกจำ verb เพิ่มเติมสามารถกลับไปดูที่ข้อที่แล้วได้นะคะ So, great work practicing your pronunciation and also growing your simple grammar skills. และข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายนะคะคือ start with small amounts of listening every day. เราสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้จากการฟังทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันค่ะ ซึ่งเล็กน้อยในที่นี้ไม่ใช่การดูหนัง สอง ชั่วโมงยาวๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะถ้าสมมติเราเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษการทำแบบนั้นจะทำให้เรา blank แล้วก็เบลอมากๆ เราจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย สิ่งที่เราจะต้องฟังคือวิดีโอสั้นๆ ความยาวประมาณ สิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีต่อวัน อันนี้คือเล็กน้อย ซึ่งเราสามารถเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆได้เมื่อเรารู้สึกคล่องมากขึ้นแล้ว แต่ถ้าเราดูไป ห้า นาทีแล้ว แล้วฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย หยุดพอแค่นั้นค่ะ แล้วเปลี่ยนไปดูอะไรที่ง่ายขึ้น ให้เราเข้าใจประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาที่เขาต้องการจะสื่อแค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว ซึ่งเวลาที่เราฟัง ถ้าเราพอจะจับใจความได้ว่าเขาต้องการจะสื่อประมาณไหน ถึงเราจะไม่ได้รู้คำศัพท์เป๊ะๆทุกคำ ก็ถือว่าดีแล้วเรามาถูกทางแล้วค่ะ และจบไปแล้วนะคะสำหรับพื้นฐานการเรียนภาษาอังกฤษฉบับ Beginner ที่มิวเอามาฝากทุกๆคนในวันนี้ หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหลักการเบื้องต้นมากยิ่งขึ้น และสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในอนาคตนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย